ครับที่กระจายไปหมดทั่วประเทศ แล้วก็ตอนนี้ หลังจากนั้นมาเนี่ยแก้ปัญหาก็ด้วยการใจมวลชนสัมพันธ์ แล้ว วันทำข่าวนะ
มันอยู่ในนี้แหละชื่อชื่อรวม
เดี๋ยวข่าวลงในในอาจารย์
ชื่อรวมมันอยู่ในนั้น
อาจารย์ มองมองขึ้นได้
อ๋อ
ต้นต้นตอนจากพบ
ต้นมอบ
มาใหม่ ออกไปเที่ยวสามสิบละ
เอาแค่สามสิบ
ถึงแล้วมาเก้าสิบ
อ๋อ
เอาไปสามสิบ นี่มาเห็น
ตอนนี้นี่เหลือสองหกไปเลยครับสองหกไป
ต้นต้นละ
ขึ้นมา
ขึ้นมามาเลย
อ่าทีวีมอบ
ได้เลย
หันก็ไป
หันไปหันไป
ไปเออไป
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณสุเมธเอานั่นมอบครับ
แม่หลวงพ่อรู้ใจ
เชิญถ่ายรวมที่นะ มอบดีกว่าเป็นฟันชมพู
เพราะว่า เท่าที่โรงพยาบาลน่านเขาเจอเนี่ยแต่ว่าเขามาเป็นแบบครอบครัว มาตั้งมาด้วยกันครบมา
มันมันรายละเอียดมันไม่
ลุยเรื่องนี้กัน แต่เราคงไม่เป็นลงลุย หาในพื้นที่แต่ในหมู่บ้านเพราะมันอันตราย แต่พอมีตรงนี้รู้สึกถูกใจ ยิ่งคนไข้มันอยู่ที่ทหารนะ สมาคมสื่อ
การอะไรให้แจ้งผ่านไปทางเซโอ ทางภาคีเครือข่ายจะได้ จัดสรรตามสภาพกำลังที่มี จะได้มา
พระหลักเมืองน่านวัดมิ่งเมืองนะครับ ซึ่งเรามีภาคีกัลยาณมิตรพิชิตโควิดน่านนะครับเราได้ก็ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดน่าน ได้ดำเนินการ ช่วยเหลือ หรือแสดงความเป็นห่วงเป็นใยในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของเมืองน่านนะครับก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันอันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราได้ทำมานะฮะโดยที่เราจะพยายามรวบรวมสิ่งต่างๆเข้ามาเพื่อ
โรงพยาบาลสนามในการพักผู้ที่รอที่จะกลับบ้านหลังจากที่ได้รับการรักษาเยียวยา จากทางแพทย์พยาบาล เพื่อที่จะกลับไปสู่ครอบครัว ในฐานะที่ คณะสงฆ์ก็มีส่วนร่วม ในการที่ ให้ความสงเคราะห์อนุเคราะห์ทุกภาคส่วนและที่สำคัญก็คือ หน่วยงานทุกหน่วยไม่ว่าจะเป็น ข้าราชการซึ่งวันนี้นอกจากจะไปที่วิไลสงฆ์นครน่านแล้ว ยังมาที่ โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ซึ่ง